หนังสือพิมพ์ Daily Star นะครับของประเทศอังกฤษได้มีการเผยแพร่บทความการจัดอันดับ 20 อันดับหาดสวยที่สุดในโลกหรือ World's 20 most beautiful beaches ที่ควรค่าแก่การเดินทางไปท่องเที่ยว ในช่วงวันหยุดฤดูร้อนมากที่สุดภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา โดยมีการรวบรวมข้อมูลจากคำค้นหาที่ใช้คำว่าชายหาดที่สวยที่สุด มีสถิติการค้นหาเพิ่มขึ้นกว่า 220%เลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลที่โพสต์บน Instagram และจำนวนบทความในสื่อโซเชียลมีเดียที่มีคำว่าสวยหรือ beautiful นะครับจาก keyword ดังกล่าวนี้ พบว่าชายหาดที่สวยที่สุดในโลกอันดับที่ 1 ที่คนพูดถึงมากที่สุดก็คือ ชายหาดเวนิสในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานั่นเอง และชายหาดของไทยเองเนี่ยก็ติด 20 อันดับแรกถึง 2 ชายหาดด้วยกันก็คือหาดซันไรส์ที่เกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ติดอันดับที่ 6 ส่วนอีกหาดหนึ่งก็คืออ่าวมาหยาเกาะพีพีเลจังหวัดกระบี่นั่นเองติดอันดับที่ 12 นะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าชายหาดของประเทศไทยนั้นก็ยังคงได้รับความนิยมและชื่นชอบจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกเป็นจำนวนมากครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด Follow รายการเราด้วยนะครับ